เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเราอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูตำแหน่งนักวิชาการเกษตรกันครับว่าจะเรียกหมดไม่หมดครับ อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของการเรียกบรรจุนะครับตำแหน่งนักวิชาการเกษตรว่าทำไมถึงจะเรียกไม่หมดในรุ่นปีหกแปดนะครับแล้วเราเข้าไปดูกันเนาะ โอเค มาเรามาดูกันก่อนนะครับว่าปีนี้ผ่านค่อนข้างเยอะน่าจะประมาณเป็นพันคนเลยมั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะปีหกแปดนะครับเปิดทั้งหมดนะครับแปดเขตด้วยกันแต่วันที่ถ่ายนะครับคือวันที่สิบมกราคมปีหกเก้านะยังไม่ได้สอบภาคใต้เนาะก็มาลุ้นกันแต่ผมว่าน่าจะผ่านหลักร้อยนะครับ อ่ะเรามาดูครับภาคเหนือเขตหนึ่งเนี่ยผ่านสามร้อยแปดคนเขตสองนะครับสองร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็กระโดดไปที่ภาคอีสานครับเขตหนึ่งนะครับสองร้อยสี่สิบแปดเขตสองร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้มีลุ้นหน่อยแล้วก็อีสานเขตสามครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะร้อยต้นๆนะครับมีโอกาสแล้วก็ภาคกลางครับเขตหนึ่งครับสองร้อยสามสิบแปดเขตสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนเขตสามไม่เปิดเนาะ เพื่อนๆคิดว่าจะเรียกหมดไหมอ่ะโอ้โหคนสอบผ่านนะเดี๋ยวประมาณนี้ห้าร้อยนะครับ นี่ก็ประมาณสักพันหนึ่งอ่ะพันต้นๆด้วยนะครับเอาพอดีไม่ได้กดเครื่องคิดเลขมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับอืม เราจะพาทุกคนนะครับไปดูการเรียกบรรจุตัวอย่างในปีหกสองนะครับอธิบายก่อนว่าทำไมไม่เอาปีหกสี่ปีล่าสุดนะครับปีหกสี่ปีล่าสุดเรียกหมดไหมเรียกหมดนะครับประมาณสองร้อยคนทั่วประเทศหมด เราไปดูปีหกสองกันนะครับ โอเคปีหกสองเปิดมาครับก็ประมาณสองร้อยเช่นกันนะครับนะก็คืออยู่ในช่วงประมาณสองร้อยเรียกหมดนะครับแต่เรียกมันเป็นแบบ เป็นสิบกว่าครั้งเลยนะครับอืมเรามาดูนะฮะอย่างภาคเหนือนะปีนั้นนะครับเปิดทั้งหมดสิบเขตเลยนะ อ่าภาคเหนือเขตหนึ่งนะครับผ่านแค่สิบสองคนเนี้ยสิบเอ่อภาคเหนือเขตสองนะครับสิบห้าคนภาคใต้เขตหนึ่ง สิบเจ็ดคนเขตสองนะครับสิบคนภาคอีสานครับเขตหนึ่ง สามสิบห้าเขตสอง สี่สิบแปดเขตสามนะครับสามสิบห้าภาคกลางนะครับเขตหนึ่งนะฮะแปดคนเขตสอง ห้าคนเขตสาม เอ่อสามคนเนาะปีหกสองรู้สึกว่าจะเป็นม.เกษตรเปิดเอ่อออกข้อสอบนะครับค่อนข้างยากครับก็เลยตกกันเยอะเหมือนกันนะฮะอ่ะก็จะมีเหมือนเดิมครับสีดำสีเขียวสีเขียวถ้าเกิดใครดูคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับตำแหน่งนักวิชาการคอมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยทำเป็นสัญลักษณ์สีเขียวคือการเรียกแบบข้ามเขตนะครับผมอืมแสดงว่านะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยภาคเหนือนะครับเรียกประมาณสองครั้งก็เรียกหมดแล้วนะเพราะว่าคนผ่านแค่สิบกว่าคนเนาะภาคใต้ครับก็เรียกไปประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะครับ แล้วก็มีสีเขียวแบบนี้นะครับแปลว่า มีการเรียกใช้บัญชีข้ามเขตนะครับ ภาคใต้ครับจะเรียกใช้ได้ก็คือภาคกลาง แสดงว่าภาคกลางขอไปเพราะว่าเขาผ่านกันไม่ถึงสิบคนเลยในแต่ละเขตปีนั้นเนาะ ส่วนภาคอีสานนะครับก็ทะลุไปถึง สี่สิบแปด ได้อยู่นะครับในห้าครั้งนะฮะ ก็สรุปง่ายๆเลยถ้าเกิดตำแหน่งสายงานนักวิชาการเกษตรนะครับ อาจจะมีลุ้นที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าปี หกสี่ ไปลุ้นถึงไหน ปี หกสี่ ไปลุ้นได้ประมาณ เก้าสิบ กว่าคนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ แต่ว่าอันมันก็ไม่ได้แบบว่าการันตีนะว่าปี หกแปด จะเรียกหมดไหม เพราะเพื่อนๆลองไปดูดิ ปีนี้ผ่านพันกว่าคนนะครับ ปกติ สอง ปีเนี่ยเรียกได้ประมาณ สองร้อย กว่าที่นั่งเองนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ยังน่าจะยังครองตำแหน่งอยู่ เพราะว่ามันเปิดต่อเนื่องนะ ปี หกสิบ เปิดนะครับ แต่รู้สึกผ่านแค่คนเดียวมั้ง แล้วปี หกสิบสอง ก็เปิดนะครับ แล้วคนก็สอบผ่านประมาณ สองร้อย ปี หกสี่ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ ก็เรียกหมดไหม เรียกหมด แต่ปีนี้ หกแปด ผ่านกันพันกว่าคนนะครับ อืม มันจะหมดไหมล่ะครับ สอง ปีนะฮะ จริงอยู่ว่าช่วงเวลาในการเปิดเนี่ย มันก็ไม่ได้นาน เอ้ย ไม่ได้นาน มันก็นานพอเนาะ สี่ ปีใช่ไหมครับ กว่าจะเปิดนะครับ อ่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้นะครับ ลองไปวิเคราะห์กันได้ในตำแหน่งคู่มือนักวิชาการเกษตรนะครับนะ เป็น E-Book นะครับนะ ใครอยากดูนะครับ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะงานต่างๆนะครับนะ มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง รวมถึงทักษะที่จะต้องใช้สำหรับสายงานนักวิชาการเกษตรด้วยนะครับ ใครที่เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์อยู่ อย่าพลาดเลยนะครับนะ หรือสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ โอเค แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ